สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องก้าวให้ไกลไปให้ถึงนะคะ เราอยู่ในเรื่อง อยู่ในตอนนะคะ อ่านหนังสือเรียนแล้วตอบคำถาม วันนี้เราจะมาเรียนกันนะคะว่าคำว่าก้าวให้ไกลไปให้ถึงเนี่ยคือก้าวเรื่องอะไรนะคะ และทำไมต้องไปให้มันถึงนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปประจำวันจันทร์นะคะ ที่ 15 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2564 ค่ะก้าวให้ไกลไปให้ถึงนะคะ บทร้อยกองนี้เราอ่านไปแล้วนะคะ ในคลิปที่แล้วนะคะ ก็คือการให้กำลังใจกันนะคะ ในภาพก็จะเป็นชมรมต่างๆนะคะ ชมรมปิงปองนะนี่เขากำลังตีปิงปองนะคะ หรือว่า มีแล้วก็มีเสียงลำโพงด้วยนะคะ มีลำโพงนี่พระเอกของเราอยู่นี่ค่ะเสื้อลายๆเนี่ยลายขาวแดงเนี่ยเขาชื่อกริดนะคะกริด กอไก่รอเรือสระอิชอช้างกริดนะคะ เหมือนเป็นอาวุธชนิดหนึ่งนะคะ เหมือนมีดนั่นแหละเหมือนมีดสั้นนะคะ เรื่องมันมีอยู่ว่าใครบางคนอาจชอบเล่นกีฬา บางคนอาจชอบเล่นดนตรีนะคะ แต่กริดชอบอะไรไม่รู้ แต่กริดเองก็ชอบทั้งกีฬาและดนตรีนะคะกริดเล่นกีฬาได้ทุกชนิดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกลางร่มหรือว่า กีฬาในร่มหรือว่ากลางแจ้งนะคะ แต่ดนตรีเนี่ยกริดเป็นแค่นักฟังค่ะ เล่นดนตรีไม่ได้นะคะกริดเคยคิดว่าดนตรีกับกีฬามันน่าจะเข้ากันได้นะคะ น่าจะมีความสุข กริดก็เลยเอาวิทยุมาเปิดเพลงที่ห้องปิงปองนะคะนี่ห้องชมรมปิงปองนะคะ วิทยุตัวนี้เลย โอ้โห ตัวใหญ่น่าดูเลยนะคะ เอามาเปิดเพลงค่ะ ผลปรากฏว่านักปิงปองอ่ะสนุกมากนะคะ สนุกอ่ะมันมีเพลงให้ฟังเนาะ แต่เกิดขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเพื่อนที่อยู่ในห้องปิงปองรวมทั้งกริดด้วยนะคะ สมาธิสติหลุดลอยเลยค่ะ เพราะว่ามือก็อยากตีปิงปองขาก็อยากเต้นนะคะทำให้วงปิงปองมันปั่นป่วนไปหมดนะคะ สุดท้ายเนี่ยกริดก็เลยต้องหอบวิทยุกลับบ้านค่ะ ล้มเลิกการเล่นดนตรีกับกีฬาแนวนี้นะคะอ่ะล้มเลิกไปแล้ว ต่อมานะคะกริดก็ได้ความคิดใหม่ค่ะ ที่โรงเรียนมีชมรมแอโรบิก การเต้นแอโรบิกคือ ทางเลือกที่น่าจะใช่เพราะชอบดนตรีใช่ไหมแล้วก็ชอบเล่นกีฬาด้วยนะคะ เพลงก็สนุกสนานเร้าใจขยับแข้งขยับขา เต้นไปตามจังหวะที่ผู้นำบอกนะคะทำให้เหงื่อท่วมตัว หัวใจสูบฉีด โลหิตเลือดหน้าแดงก่ำไปหมดนะคะ ทุกคนได้รับสารแห่งความสุขหรือว่าสารเอนโดฟินนั่นเองนะคะ มันหลั่งออกมาทุกครั้งที่เราเล่นกีฬาหรือว่ามีความสุขนั่นเองนะคะ น่าจะเจอกีฬาที่ใช่แล้วนะ แต่ก็ยังไม่ใช่อยู่ดีค่ะ กริดมาแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวค่ะเพราะว่ากริดมีเป็นผู้ชายแค่คนเดียว ในกลุ่มนะคะกริดก็ยกถูกแย่ถูกล้อตลอดเวลานะคะไม่ว่าจะถูกแย่ด้วยความรักความเอ็นดูก็ตามนะคะเขาไม่ได้บูลลี่นะลูกแต่ว่าเขาแซวอะลูกพอโดนแซวมากๆเด็กผู้ชายคนเดียวเขาก็รู้สึกว่าฉันไม่เหมาะแล้วล่ะฉันไม่อยากมาแล้วนะคะชมรมนี้จึงไม่มีสมาชิกที่ชื่อกริดอีกต่อไปแล้วเขาเขินอายเขาไม่ชอบนะคะกริดก็ แต่ ก็ทิ้งท้ายไว้อยู่ว่าไม่แน่นะถ้าเกิดว่ามีเพื่อนผู้ชายที่สนใจกิจกรรมนี้สัก 2-3 คนเนี่ยกริดอาจจะมาเข้าชมรมแอโรบิกอีกก็ได้นะคะตอนนี้อยู่ไม่ได้แล้วพี่ล้อเหลือเกินนะคะ ต่อมาค่ะบ่ายวันอาทิตย์บ้านกริดดูเงียบเหงานะคะพ่อแม่กับน้องก็พากันไปหาหมอฟันนะคะกริดก็เลยเปิดรายการต่างๆกดไปเรื่อยเลยค่ะไปสะดุดที่ช่องหนึ่ง เป็นเด็กชายเด็กหญิงคู่หนึ่งนะคะนี่ในทีวีเลยที่เขากำลังดูแล้วก็มีพิธีกรอยู่ด้วยนะคะกำลังวาดลวดลายเต้นรำด้วยจังหวะที่สนุกสนานเสียงพิธีกรที่บรรยายประกอบบอกให้รู้ว่าเป็นการแข่งขันกีฬาลีลาศนะคะลีลาศสะกดด้วยสอศาลานะคะลูกแอโรบิกเมื่อกี้สะกดด้วยกอไก่นะคะกริดดีดตัวขึ้นนั่งตรงเลยค่ะดูสิทำไมทั้งเต้นทั้งชายทั้งหญิงถึงแม้จะมีรูปร่างเพรียวบางนะคะคือหุ่นดีนั่นแหละค่ะดูแข็งแรงมีพลังลีลาท่าเต้นดูขึงขังพริ้วไหวพร้อมเพรียงสง่างามเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะกริดก็เลยโอ้นี่แหละเป็นกีฬาที่ฉันต้องการกริดอยากเล่นอันนี้แหละ อยากนะคะนี่คือภาพในหัวที่เขาคิดนะคะนั่งอยู่โซฟาทำยังไงทีนี้รู้แล้วรู้ความชอบตัวเองแล้วนะคะว่าฉันอยากเล่นกีฬาลีลาศแล้วจะทำยังไงนะคะ โดยปกติแล้วนะคะกริดก็ไม่ค่อยสนใจป้ายประกาศในโรงเรียนสักเท่าไหร่นะคะมันก็ทำให้กริดพลาดข้อมูลที่สำคัญสำคัญไปหลายเรื่องค่ะแต่วันนี้กริดตั้งใจไปอ่านป้ายประกาศทุกแผ่นเลยนะคะก็ได้เจอประกาศรับสมัครนักกีฬาลีลาศรุ่นใหม่นะคะกริดดีใจจนแทบตัวลอยค่ะก็อยากถึงให้ถึงวันที่สมัครโดยเร็วนะคะ พอถึงวันที่สมัครแล้วนะคะก็มีนักกีฬาหน้าใหม่รวมทั้งกริดด้วยจำนวนไม่น้อยนะคะนั่งรวมกันอยู่ในห้องโถงใหญ่เลย ฟังครูผู้สอนหรือว่าโค้ชที่ให้ความรู้นะคะความเข้าใจถึงลักษณะของกีฬาลีลาศตลอดจนข้อตกลงต่างๆในการฝึกซ้อมนะคะส่วนนักกีฬาเก่าก็จะอบอุ่นร่างกายและซ้อมเต้นกันที่มุมหนึ่งของห้องก็คือรุ่นพี่นะคะเขาเต้นของเขาไปเพราะว่า เหมือนโค้ชก็มาอบรมคนเข้าใหม่นะคะ ตอนหนึ่งโค้ชบอกว่ากีฬาลีลาศคือการออกกำลังกายด้วยการเต้นรำนะคะเป็นกีฬาสำหรับคนที่รักดนตรีและก็ต้องเคลื่อนไหวร่างกายเพื่อให้สอดคล้องกับจังหวะดนตรีค่ะเป็นกีฬาที่ไม่ได้ใช้กำลังอย่างเดียวนะคะแต่ต้องมีศิลปะในการแสดงประกอบด้วยนะคะเนื่องจากกีฬาเนี้ยมันแพร่หลายมาจากประเทศทางตะวันตกก็คือเป็นกีฬาของฝรั่งนั่นแหละลูก เพลงที่ใช้จึงมีจังหวะที่หลากหลายและแตกต่างกันไปนะคะไม่เหมือนดนตรีไทยนะคะ โค้ชยังพูดต่ออีกนะคะว่ากีฬานี้ต้องใช้ความอดทนมากไม่ใช่ว่ามีเพลงสนุกๆเข้ามาเต้น 2-3 ครั้งก็คิดว่าใช้ได้แล้วนะคะถ้าคิดเช่นนี้ก็เป็นการคิดที่ผิดค่ะเพราะว่ากีฬาลีลาศก็ต้องฝึกซ้อมเป็นประจำทุกวันนะคะเหมือนกีฬาอื่นๆนะคะต้องใช้ความอดทนมากนะคะนี่คือภาพบรรยากาศของนักกีฬาลีลาศหน้าใหม่นะคะแล้วดูขนาดดูโค้ชลูกโค้ชคนนี้ยังหล่อเลยหุ่นเพรียวเลยนะคะเพราะออกกำลังกายทุกวันนะคะ การออกกำลังกายด้วยวิธีต่างๆเช่นการวิ่งการว่ายน้ำต้องจัดเวลาให้ดีนะคะต้องกินอาหารให้มันครบ5หมู่ก่อนดื่มนมด้วยนะคะ มาฝึกซ้อมตามเวลาที่กำหนดทุกวันนะคะสิ่งแรกที่กริดจะต้องทำก็คือวางแผนชีวิตของตนเองก่อนนะคะก็คือ มันต้องแบ่งเวลาลูกเพราะว่า เวลาหลักก็คือเรียนหนังสือแล้วจะทำเอาเวลาไหนมาเรียน มาฝึกซ้อมนะคะกริดก็ต้องวางแผนค่ะ เป็นนักกีฬาที่ดีก็ต้องเป็นนักเรียนที่ดีด้วยโอ้โหแค่ mindset ความคิดเขาก็ดีแล้วลูกเพราะเขาไม่ทิ้งเลยไม่ใช่ว่าไปเล่นกีฬาแล้วก็ทิ้งการเรียนเลยนะคะเขาก็ การบ้านต้องส่ง งานที่รับมอบหมายต้องเสร็จรวมทั้งมีเวลาอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนอีกด้วยแต่กริดว่าเรื่องเหล่านี้ไม่น่าเป็นปัญหาสำหรับกริดอยู่แล้วเพราะว่ากริดวางแผนไว้แล้วค่ะว่าจะรีบทำการบ้านให้เสร็จในตอนพักเที่ยงนะคะแทนที่จะนั่งคุยนั่งเล่นส่วนการเล่นสนุกตามประสาเด็กๆวัยเรามันต้องเล่นสิกริดจะเก็บไว้เล่นในวันสุดหยุดเสาร์อาทิตย์แทนนะคะพอเลิกเรียนเนี่ยกริดก็รีบวิ่งไปออกกำลังกายก่อนฝึกซ้อมนะคะเมื่อกลับถึงบ้านก็อาบน้ำรับประทานอาหารเย็นพักผ่อนด้วยการดูรายการข่าวจากโทรทัศน์นะคะเพราะว่าการบ้านเขาทำเสร็จในตอนเที่ยงแล้วไงเวลาว่างใช่ไหมคะเขาทำเสร็จหมดแล้วนะคะกลับบ้านไปก็มีเวลาพักผ่อนดูรายการทีวีที่ตัวเองชอบ นะคะ ก่อนแล้วก็เข้านอนไปเลย1 2 3 9ชิด9เสียงโค้ชบอกจังหวะในนักกีฬาให้ปฏิบัติตามนะคะหลังยืดหน้ามองตรงเข้มแข็งน้อยนะคะเสียงโค้ชคอยเตือนเป็นระยะนะคะในช่วงเวลาที่ฝึกซ้อม เวลาผ่านไปนะคะกริดไม่เหนื่อยค่ะไม่ท้อแท้ไปซ้อมตรงเวลาตลอดค่ะแม้ว่าจะซ้อมเต้นซ้ำๆเพลงเดิมๆนั่นแหละกริดก็ไม่รู้สึกเบื่อเลยเพราะว่าเขาชอบเป็นทุนเดิมอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะว่ากริดมีความฝันแล้วภาพนักกีฬาลีลาศเด็กชายหญิงคู่นั้นที่เจอในทีวีอ่ะยังติดอยู่ในความทรงจำเขาเลยเขาอยากจะเป็นแบบนั้นให้ได้นะคะเสียงโค้ชดังมาจากหน้าห้องค่ะกริดใจลอยไปถึงไหนนี่กีฬาเต้นรำนะไม่ใช่เดินรำทำสีหน้าให้เรารู้ว่าสนุกหน่อยสิมีชีวิตชีวาหน่อยก็กริดเต้นอยู่แต่มันเหม่อลอยไงลูกมันไม่มี ความเป็นศิลปินความเป็นนักแสดงนี่นะคะทำให้โค้ชดุให้กับกริดนะคะ เสียงของโค้ชกระทบใจกริดดังปั้งเลยนะคะกริดคิดว่าตัวเองทำเต็มที่แล้วนะเอ๊ะฉันทำเต็มที่แล้วแต่ทำไมโค้ชพูดอย่างนั้นน่ะความน้อยใจมันวูบเข้ามาทันทีค่ะแม้กริดจะพยายามปรับตัวเองอย่างไรก็ไม่เป็นที่พอใจของโค้ชอยู่ดีอ่ะ วันนั้นกริดกลับบ้านด้วยความเศร้าค่ะแต่ก็ไม่ได้คิดจะลาออกนะแต่ว่ารู้สึกไม่ดีเวลามีคนด่านะคะมีคนตำหนินะคะเขาก็คิดว่าเขาทำดีแล้วนะคะ ในภาพก็คือเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะที่มาให้กำลังใจนะคะลองใหม่ดูไหมลูกลองใหม่ได้ไหมคุณแม่กับคุณพ่อให้กำลังใจลูกว่าลูกดูแปลกๆวันนี้นะคะ ทั้งแม่และพ่อคือที่ปรึกษาที่ดีที่สุดของลูก แม่รู้ว่าลูกตั้งใจจริงที่จะเป็นนักกีฬาให้ได้นะคะแม่ว่าโค้ชพูดถูกแล้วนะ เพราะลูกพยายามมากเกินไป ตั้งใจอย่างเต็มที่ธรรมชาติของลูกเป็นเด็กล่าเริงสนุกสนานเลยหายไปด้วย มีแต่ความเครียดโค้ชบอกแล้วใช่ไหมว่ามันเป็นศิลปะการแสดงด้วยใครๆก็เต้นได้นะคะแต่ถ้าเต้นอย่างมีชีวิตชีวารื่นเริงเป็นตัวของตัวเองแม่ว่ามันน่าจะดีกว่านะ แม่กอดกริดและให้กำลังใจนะคะทั้งกอดทั้งให้กำลังใจด้วยนะคะลองดูใหม่ได้ไหมลูกพ่อบอกลองทำอย่างที่แม่ว่าแล้วลูกจะรู้ว่าฟ้ากับดินมันต่างกันยังไงแล้วเสียงพ่อก็หัวเราะนะคะทำให้กริดอารมณ์ดีตามไปด้วยนะคะเพราะว่าพ่อกับแม่ก็มาให้กำลังใจให้ความรักลูกนะคะทำให้ลูกส่งเสริมให้ลูก สู้ต่อนะคะวันรุ่งขึ้นค่ะกริดแสดงออกอย่างที่กริดเป็นค่ะร่าเริงสนุกสนานวาดลวดลายเต็มที่เลยปล่อยตัวให้พลิ้วไปตามจังหวะเพลงนะคะ เกิดอะไรขึ้นนะกริด ดูแตกต่างกับเมื่อวานราวกับฟ้าดินทีเดียวโค้ชชมค่ะวันนี้โค้ชชมเลยวันนี้กริดรู้แล้วว่าฟ้ากับดินมันต่างกันยังไงเมื่อวานเนี่ยโดนด่าเละวันนี้เปลี่ยนใหม่โดนชมซะงั้นโอ้ฟ้ากับดินมันต่างกันนะคะ เมื่อถึงเวลาคัดเลือกค่ะ ซ้อมผ่านไปนานๆแล้วนักกีฬาไปแข่งขันเพื่อเชื่อมความสามัคคีระดับโรงเรียน แข่งระดับโรงเรียนก่อนนะคะคู่ของกริดเป็นนักกีฬาใหม่ทั้งคู่เลยได้รับเลือกเข้าแข่งขันกีฬาลีลาศในครั้งนี้ด้วยนะคะแม้กริดจะได้เพียงรางวัลชมเชยอันดับ3นะคะกริดก็ดีใจอย่างที่สุดโอ้แข่งครั้งแรกได้ที่3ถือว่าเก่งมากๆนะคะเพราะมีความพยายามไงลูก นี่เป็นเพียงก้าวเริ่มต้นของความมุ่งมั่นนะคะถ้ากริดไม่ปรับความคิดไม่เชื่อฟังโค้ชหรือว่าพ่อแม่ดึงดันที่จะทำตามความคิดของตนเองนะคะความสำเร็จก็คงไม่ปรากฏเช่นนี้ค่ะ ที่กริดคิดว่าเดินมาถูกทางแล้วนะคะคือการทำอะไรต้องทำให้ถึงที่สุดและดีที่สุดรายการแข่งขันเนี่ยยังมีอีกมากค่อยๆเลื่อนไปทีละขั้นกริดเชื่อว่าเมื่อถึงเวลาอันเหมาะสมกริดจะได้ไปแข่งขันระดับประเทศหรือนานาชาติอย่างแน่นอนนะคะ เขาให้ข้อคิดว่าการที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะมีจุดมุ่งหมายที่มันมั่นคงแน่วแน่ในการปฏิบัติพร้อมไปด้วยความเพียรมานะบากบั่นอดทนไม่ท้อถอยก็จะทำให้บุคคลนั้นประสบความสำเร็จและก้าวเดินไปสู่จุดหมายที่วางไว้อย่างสมปรารถนาก้าวให้ไกลไปให้ถึงตามชื่อเรื่องนี้เลยค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องกีฬาลีลาศมันคงจะยากสำหรับหนูใช่ไหมคะหนูก็คิดง่ายๆคือกีฬาฟุตบอลโรงเรียนเห็นไหมคะ ฝึกซ้อมนักกีฬาฟุตบอลต้องฝึกซ้อมทุกวันคุณครูรุจโรจน์พาฝึกทุกวันใครที่อ่อนซ้อมไม่ซ้อมบ่อยๆคุณครูเขาก็ไม่คัดอยู่แล้วเพราะว่าคุณไม่มีทักษะคุณไม่มีระเบียบวินัยฉะนั้นถ้าอยากเป็นนักกีฬาโรงเรียนหรือว่ามีอยากเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลอะไรอย่างนี้นะคะต้องหมั่นไปฝึกซ้อมมีระเบียบวินัยนะคะลูกแล้วก็อย่าลืมไม่ทิ้งการเรียนด้วยนะคะมาดูแบบฝึกหัดของหนูกันค่ะวันนี้หลังจากอ่านเรื่องเสร็จแล้วนะคะเรามาตอบคำถามกันค่ะ ต่อไปค่ะมาดูแบบฝึกหัดบทที่8นะคะในเรื่องก้าวให้ไกลไปให้ถึงนะคะแบบฝึกหัดของหนูมันอยู่ในหน้าที่65ค่ะ ข้อ1 2 3 4ก็คือมันเป็นหน้าเดียวกันนะคะแต่เวลาครูทำ PowerPoint อะค่ะ ครูก็เลยแบ่งเป็น2เฟรมเพื่อให้มันดูตัวใหญ่ขึ้นนะคะแล้วก็มันจะได้อธิบายง่ายๆนะคะ คำถามข้อที่1ถามว่า กีฬาที่กฤษชอบมีลักษณะเป็นอย่างไร ในเนื้อเรื่องนะคะ ชอบ กีฬา เป็นดนตรีเป็นกีฬาที่เล่นไปฟังเพลงไปนะคะดูจะมีความสุขที่สุดก็คือ เป็นกีฬาที่ มีดนตรีด้วยนั่นเองนะคะทั้งสนุกแล้วก็มีดนตรีนะคะ ตอนแรกเข้าแอโรบิกก็ชอบแต่มันมีกฤษเป็นเด็กผู้ชายคนเดียวเขาก็เลยอยู่ไม่ได้เขาเขินพี่นะคะชอบอยู่แอโรบิกแต่ว่าสุดท้ายก็มาพบกีฬาลีลาศนี่แหละที่มันเป็นทั้งกีฬาแล้วก็มีเพลงด้วยนะคะ สรุปก็คือกฤษชอบกีฬาที่มีเพลงด้วยนั่นเองนะคะข้อ2นักเรียนคิดว่าการเล่นกีฬาทุกประเภทต้องใช้สมาธิหรือไม่เพราะเหตุใดอันนี้เป็นความคิดของหนูเองนะลูก ต้องใช้สมาธิไหมคะเตะฟุตบอลก็ต้องตั้งใจเตะต้องใจซ้อมเล่นลีลาศเล่นปิงปองหรือว่ารำนาฏศิลป์ทุกกีฬาต้องใช้สมาธิหมดเลยนะคะทุกกิจกรรมเลยนะคะไม่ใช่เฉพาะกีฬามันต้องใช้สมาธิจดจ่อในเรื่องนั้นทำนะคะ เพราะว่าจะทำให้เรา ทำออกมาได้ดีที่สุดนะคะมีสมาธิถ้าเหม่อลอยนะตอนที่กริดเต้นซ้อมเต้นอยู่แล้วเขาก็คิดภาพตอนที่เขาได้ไปแข่งโอลิมปิกอะไรอย่างเงี้ยทำให้การเต้นของเขาเหมือนการเดินโค้ชก็เลยติไงคะฉะนั้นจำเป็นต้องมีสมาธิค่ะ ข้อ3อ่ะมาแล้ว เพราะเหตุใดกริดจึงออกจากชมรมแอโรบิก เพราะว่ามีกริดเป็นผู้ชายคนเดียวแล้วโดนพี่ล้อบ่อย ก็เลยทำให้กริดไม่มีเพื่อนนั่นแหละ ไม่มีเพื่อนผู้ชายด้วย ก็เลยออกจากชมรมแอโรบิกนะคะ แต่ว่ากริดบอกว่าไงเขาทิ้งท้ายว่า ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนสักสองคน เพื่อนผู้ชายสักสองคนเขาอาจจะเข้ากับชมรมแอโรบิกอีกก็ได้นะคะ ข้อ 4 ถ้านักเรียนได้รับเชิญให้ไปเล่าเรื่องกีฬาลีลาศนักเรียนจะเล่าว่าอย่างไรนะคะ หนูก็ เล่าตามที่ เรียนในคลิปวิดีโอไปนั่นแหละค่ะ ว่าเป็นกีฬาเกี่ยวกับการเต้นต้องใช้ลีลาพลิ้วไหวประกอบการแสดงด้วยอย่างนี้นะคะ ต้องฝึกซ้อมบ่อยๆ นั่นเองนะคะ ข้อ 5 บอกชื่อกีฬาที่นักเรียนชอบ และถ้านักเรียนได้รับคัดเลือกไปเป็นนักกีฬาประเภทนั้น นักเรียนจะมีการวางแผนชีวิตตนเองอย่างไร เอายกตัวอย่าง ชอบฟุตบอล เมื่อได้แข่งได้เป็นไม่ได้เป็นนักกีฬาฟุตบอลแล้วหนูจะทำยังไง ช่วงเวลาเรียนก็เรียนรีบพักเที่ยงทำการบ้าน ตอนเย็นฝึกซ้อมทุกวันกับโค้ชนะคะ ก็คือ ก็จัดเวลาให้ไม่ใช่ว่าเป็นนักกีฬาฟุตบอลแล้วตั้งใจซ้อมอย่างเดียว ไม่ตั้งใจเรียนอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ ต้องไปเล่นกีฬาแล้วก็ต้องเรียนให้มันไปพร้อม ๆ กันด้วยนะคะ เราสามารถทำพร้อมกันได้นะคะ โดยที่ไม่เสียอะไรสักอย่างเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นนักกีฬา วอลเลย์บอลนะคะว่ายน้ำ นะคะ หรือว่านักกีฬาปิงปองก็ได้เทเบิลเทนนิสอย่างนี้นะคะ เทนนิสปิงปองเทเบิลเทนนิสแล้วก็กีฬาเทนนิสแบดมินตันอะไรพวกนี้นะคะ ก็คือต้องซ้อมหมดนะคะ ข้อ 6 ค่ะ อะไรเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้กริดประสบความสำเร็จในการเป็นนักกีฬาลีลาศนะคะ เรื่องอะไรอ่ะ 1การฝึกซ้อมใช่ไหมคะ ฝึกซ้อมดี มีโค้ชดี 2มีครอบครัวที่ดีเห็นไหมคะ ตอนที่ลูกท้อแท้นะคะ พ่อกับแม่ก็ให้กำลังใจ อันที่2มีครอบครัวที่ดี มีพ่อแม่คอยให้กำลังใจเป็นที่ปรึกษาให้กริดตลอดนะคะทำให้กริดประสบความสำเร็จ และเรื่องที่3สุดท้ายคือตัวของกริดเองค่ะ เขาเปลี่ยนความคิดวันนั้นที่โค้ชด่าเห็นไหมคะ โค้ชเตือนสติเขาว่าเขาทำไม่ดี วันต่อมาเขาเปลี่ยนความคิดเลย เขาตั้งใจทำใหม่นะคะ เปลี่ยนใหม่เลยทำให้โค้ชชื่นชมเขาและเขาก็ได้เป็นตัวแทนไปแข่งได้ที่3นั่นน่ะ นะคะ มีอยู่3บรรทัดพอดีเลย 1การฝึกซ้อมและก็โค้ชที่ดี 2เรื่องครอบครัวที่ให้กำลังใจ 3และก็ตัวกริดเองนะคะ ข้อ4ตอบอันนี้ อ๋อข้อ6ตอบอันนี้นะคะ ตอบ3อันนี้นะคะ โอเค แล้วก็อยู่ในหน้าที่66ค่ะ เปิดหน้าต่อมานะคะ บอกความหมายอธิบายแล้วก็ฝึกใช้คำนะคะ ขีดเส้นใต้คำที่สะกดถูกต้องนะคะ มีอยู่5ข้อ โอกาสกับโอกาส โอกาสสอเสือกับโอกาสสอศาลา อันไหนคะ ปรากฏ คำที่สองปรากฏกฎตอปะตักกับกฎดอชดาอันไหนถูกนะคะชะอุ่มมี วิสัญชนีกับ ชะอุ่มไม่มีวิสัญชนีนะคะมีสระอะกับไม่มีสระอะนั่นแหละนะคะแอโรบิก บิกกอไก่หรือว่าบิกคอควายนะคะลีลาศลีลาศสอเสือหรือว่าสอศาลานะคะอันนี้คุณครูย้ำแล้วในคลิปเมื่อกี้นี้คุณครูย้ำไปแล้วนะคะว่าแอโรบิกสะกดด้วยตัวไหนลีลาศสะกดด้วยตัวไหนหรือถ้าไม่รู้จริงๆเปิดพจนานุกรมค่ะลูกเรียนมาแล้วการใช้พจนานุกรมนะคะใช้ให้มันเป็นประโยชน์หรือว่า search Google ค่ะ โอเคต่อไปข้อสุดท้ายค่ะนำคำจากเรื่องก้าวให้ไกลไปให้ถึงเติมในช่องว่างให้ได้ใจความนะคะก็คือคำในบทเรียนนั่นแหละประโยคที่เขาเอามา5อันนี้นะคะเป็นประโยคที่อยู่ในบทเรียนเมื่อกี้เลยนะคะถ้าเราได้ฟังทีนี้คุณครูจะ ตอบให้เลยนะคะการออกกำลังกายด้วยการเต้นรำเราต้อง เคลื่อนไหวร่างกาย มันอยู่หน้าแรกๆนะคะ ครูหาก่อน เราต้องเคลื่อนไหวร่างกายให้ไปเป็นไปตามจังหวะเพลงนะคะ เคลื่อนไหวร่างกายให้เป็นไปตามจังหวะเพลง เป็นนักกีฬาสำหรับคนที่รักดนตรีต้องเคลื่อนไหวร่างกายเพื่อให้สอดคล้องกับจังหวะดนตรีมาแล้ววรรคนี้เองนะคะ เคลื่อนไหวร่างกายให้สอดคล้องกับ เคลื่อนไหวร่างกายนะคะตอบว่าเคลื่อนไหวร่างกายเคลื่อนไหว ตอบคำว่าเคลื่อนไหวนะคะ ข้อที่2ผู้แข่งขันกีฬาลีลาศชายหญิงมีรูปร่าง เพรียวบางนะคะเพรียวบางข้อนี้ ข้อที่3ทั้งพ่อและแม่คือ ที่ปรึกษาที่ดีที่สุดของลูกนะคะอยู่ในวรรคไหน นี่ไงคะทั้งพ่อและแม่คือที่ปรึกษาที่ดีที่สุดของลูกนะคะประโยคนี้อยู่ในหน้าที่131นะคะหนังสือเรียนหนูไม่มีหรอกลูกดูในนี้แหละคุณครูก็จะอธิบายไปด้วยนะคะถ้าดูคลิปก็ทำได้นะคะ ต่อไปเสียงหัวเราะทำให้เสียงพ่อหัวเราะทำให้กริด อารมณ์ดีตามไปด้วยนี่ค่ะเสียงพ่อหัวเราะทำให้กริดอารมณ์ดีตามพ่อตามไปด้วยนะคะตอบคำว่าอารมณ์ และข้อสุดท้ายค่ะผู้มีความเพียรอดทนจะก้าวเดินไปสู่จุดหมาย ที่วางไว้อย่างอะไรอย่างอะไร ผู้ที่มีความเพียรนะคะ อ่ะตอบว่าสมปรารถนาก็ได้นะคะ ข้อสุดท้ายตอบสมปรารถนานะคะ ผู้มีความเพียรจะอดทนก้าวเดินไปสู่จุดหมายที่วางไว้อย่างสมปรารถนาโอเคนะคะ ทีนี้เริ่มทำแบบฝึกหัดได้เลยนะคะ แล้วก็ไปส่งตาม ห้องที่ตัวเองเคยส่งนะคะ/5/1ส่งใน Facebook นะคะ ในใต้โพสต์ของคุณครูเลยนะคะ แล้วก็ 5/2 5/3 5/4 ส่งที่ LINE กลุ่มห้องนะคะ ใน อัลบั้มภาษาไทยเทอม2นะคะ วันนี้คุณครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ